วันนี้กับคลิปสุดพิเศษอีกหนึ่งคลิปนะครับ ผมพามาชม BMW E สี่หก นานๆได้มาทีนะครับ ต้องบอกว่าคันนี้สวย คันนี้ผมไม่ปิดป้าย โชว์เลขโชว์ป้ายกันไปเลยนะครับ นานๆมาทีจากรถ สองล้านกว่าสมัยก่อนนะครับ ปัจจุบันเหลืออยู่ไม่ถึง สองแสน ไปดูกันว่าความคุ้มค่าและน่าใช้ขนาดไหนนะครับ คันนี้ต้องบอกสมบูรณ์มาก กล้าท้าพิสูจน์ครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับที่ติดตามนะฮะมงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีนะครับ วันนี้อย่างที่บอกไปแล้วนะครับว่าสุดพิเศษนะครับนานๆผมได้มาทีหนึ่งนะครับสำหรับ BMW จากค่ายกังหันสีฟ้านะที่อย่างที่บอกไปแล้วนะครับว่าเป็นตัว อี สี่หก นะครับก็นานๆนะเพราะว่าผมไม่ค่อยได้รีวิวรถยุโรปต้องบอกอย่างนี้นะครับแต่คันนี้นะครับเป็นข้าราชการท่านผู้ใหญ่นะท่านเอามาแลกรถผมก็เลยอดที่จะรีวิวไม่ได้นะเพราะว่ายังไม่ได้ทำความสะอาดอะไรมากนะแค่ล้างแล้วก็มาดูดฝุ่นนะ <laughs> มารีวิวให้ดูเลยนะครับสำหรับ BMW E สี่หก สามหนึ่งแปด ไอ นะครับตัวนี้เป็นโฉมไฟตกนะครับก็จะมีไฟตกกับไฟยกนะครับถ้าเป็นไฟตกเนี่ยนะฮะที่มุมมุมเขาจะดู ความลงประมาณนี้นะครับผมก็นะจะเริ่มปีประมาณ สองพัน สองพันหนึ่ง นะครับถึง สองพันสอง นะครับขายไปจนถึง สองพันสาม แหละนะครับแล้วก็ปรับโฉมอีกทีนึงในส่วนของปีประมาณ สองพันสาม สองพันสี่ นะครับเป็นไฟยกนะฮะไฟยกก็ไฟมุมก็จะยกยกประมาณนี้นะครับก็จะแปลว่าหน้าตาก็จะแตกต่างกันโดยประมาณนี้นะครับแต่เครื่องยนต์เองนะครับหรือว่าออปชันต่างๆก็แตกต่างกันออกไปนะนะครับมาดูคันนี้กันนะครับสำหรับตัวนี้อย่างที่บอกไปแล้วว่าเป็น อี สี่หก สามหนึ่งแปด ไอ ถ้าเป็น สามหนึ่งแปด ไอ นะครับตัวนี้ก็ต้องบอกว่า ผมว่าได้รับความนิยมสุดแล้วนะครับ อ่ะบอกราคาตั้งแต่ต้นคลิปอีกแล้วนะ <laughs> เดี๋ยวบอกราคากันไปด้วยแล้วก็ดูสภาพกันไปด้วยจะได้ตัดสินใจถูกนะนะครับ หนึ่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมต้องบอกอย่างนี้นะว่าราคาปัจจุบันเองนะครับมีหลากหลายราคามากนะครับถูกกว่านี้ก็มีนะครับหลักแสนต้นนะครับไปจนถึงแสนปลายหรือ สองแสนกว่าก็มีแล้วแต่เครื่องยนต์นะครับแล้วแต่สภาพแต่ต้องบอกว่าคันนี้นะครับสวยพอสมควรเอาไม่สวยพอสมควรสวยสุดเลยก็ว่าได้นะทะเบียนบอกไปแล้วสวยด้วยนะครับแล้วก็ตัว body เองต่างๆถือว่าสวยงามอุปกรณ์ต่างๆอยู่ครบเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับคันนี้ต้องบอกว่าจัดทรงมาอย่างสวยงามนะให้ดูรอบนอกกันก่อนให้ดูภายนอกกันก่อนว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับในเรื่องของล้อแม็กนะครับล้อแม็กจริงๆถ้า สามหนึ่งแปด ไอ หรือสามหนึ่งแปด ไอ เอส อี ก็แล้วแต่นะครับอาจะเป็น สามหนึ่งแปด ไอ เอ เอส อี ประมาณนี้นะถ้าผมจำไม่ผิดตัวนั้นล้อแม็กก็จะเป็นขอบสิบหกนะครับที่เป็นประมาณเจ็ดซี่นะใหญ่ๆหน่อยนะครับแต่ตัวเนี้ยนะครับเจ้าของเดิมท่านไปใส่เป็นตัวน่าจะเป็นซีรีส์ห้าหรือไม่ก็ซีรีส์เจ็ดนะนะครับเป็นขอบสิบเจ็ดแบบนี้นะครับที่มีซีซี่เยอะๆอย่างเงี้ยนะครับแล้วทำให้ล้อนะครับยางก็จะเล็กลงนะครับเป็น สองสองห้า สี่ห้า อาร์ สิบเจ็ด เพราะฉะนั้นเองมันจะดูมุดซุ้มนิดนึงนะครับจัดทรงสวยแล้วนะครับใครที่เอาไปขับรอนี่คืออย่างเงี้ยนะดูหล่อแล้วนะครับไม่ต้องไปใส่ล้อแต่งอะไรมากมายนะครับหรือจะใส่ บี บี เอส ก็แล้วแต่แต่ว่าผมว่าล้อเนี้ยนะครับดูมีเสน่ห์แล้วนะครับพอมาใส่ในรถที่เป็นสามซีรีส์สามนะก็จะดูพอดีเลยนะครับนะดูรอบคันกันหน่อยนะเราบอกว่าคันนี้เดิมๆเลยนะแต่ก็มีเก็บสีแหละนะครับต้องบอกว่าเก็บสีมานะครับแต่ผมจะบอกว่า คือรถหลายปีนะครับเวลาปิดประตูเนี่ยนะครับถ้าเป็นรถที่ ที่แบบมีอุบัติเหตุมาหรืออะไรหลายคันก็ทราบดีนะเวลาที่ช่างบางทีมาดูเปิดประตูดูแล้วก็ปิดดูว่ามันมีเสียงกรึบไหมนะครับหรือว่าดูมันสนิทดูมันประตูตกหรือว่ามันดูผิดปกติไหมนะครับแต่คันนี้ผมบอกเลยว่าเนี่ยฮะรถปี สองพันหนึ่ง นะ พี สี่ ซี เพราะฉะนั้นเองถือว่าสมบูรณ์มากนะครับแล้วก็เพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับถ้าตัวที่สังเกตจากภายนอกเนาะถ้า ขอบยางนะครับขอบยางเป็นสีดำเงี้ยจะเป็นตัวสามหนึ่งแปดนะถ้าเป็นตัว ถ้าเป็นตัวสองเขาเรียกว่าสามสองสามนะสามสองสามหรือสามสามศูนย์ก็จะเป็นโครเมียมตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้รายละเอียดนิดนึงบอกให้ทราบนะครับแล้วก็ดูรอบคันกันหน่อยกันก่อนนะด้านหลังเห็นไหมครับท่อเสียยังใสอยู่เลยนะครับไฟเบรกไฟเลี้ยวก็จะเป็นสีส้มแบบนี้นะครับทะเบียนผมโชว์เลยนะครับ <laughs> สวยนะครับกคนี่หมวดแรกๆของอุบลเลยนะต้องบอกงี้นะครับ สามหนึ่งแปด ไอ ด้านหลังเนี่ยเวลารีวิวผมจะพยายามพาดูรอบคันนะครับให้ดูว่ามีตำหนิตรงไหนบ้างนะครับรายละเอียดเวลาที่ท่านผู้ชมจะได้ดูไปพร้อมกันนะครับว่าในรถเนี่ยนะครับมีตำหนิตรงไหนนะครับหลายคนก็ถามว่าเอ้ยตรงนี้ต้องเก็บไหมตรงนี้ตรงนู้นนี่เป็นยังไงบ้างนะครับก็อย่างที่บอกครับว่าถ้าดูในคลิปแล้วนะครับไม่ละเอียดไม่ ยังไม่ เพียงพอนะครับอยากได้ข้อมูลส่วนไหนเพิ่มเติมผมถ่ายเป็นรายละเอียดให้ดูอีกทีหนึ่งนะแต่ว่าเบื้องต้นก็ดูประมาณนี้ก่อนนะครับเห็นไหมไฟเลี้ยวเขาจะเป็นสีส้มนะครับนี่ฮะ ด้านหน้าสวยเลยนะครับสวยเลยนะครับ นี่นะฮะโอเคดูรอบคันกันแล้วนะเออผมลืมบอกไปนิดนึงนะครับในเรื่องของไฟหน้านะครับก็จะเป็นเขาไปทำไฟวงแหวนมานะครับเป็น แอล อี ดี วงแหวนมาสวยเลยนะครับ นี่กระจังหน้ายังใสๆยังใสๆนะไปดูภายในกันหน่อยนะครับซึ่งก็อย่างที่บอกไปแล้ว <laughs> ว่านานๆผมได้แบบนี้มาทีนะครับอ่ะดูภายในเออพอดีผมปรับเบาะนิดนึงนะเมื่อกี้เพราะว่าไปขับมาอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมปรับให้เท่ากันดีกว่านะครับ ขออนุญาตปรับให้เบาะ เสมอกันนี่นะฮะ ตัวนี้นะครับผมชอบนะเพราะเขาไม่ใช่เบาะไฟฟ้า ถ้าเป็นเบาะไฟฟ้าของ บี เอ็ม เองนะครับถ้าเป็นตัว สามหนึ่งแปด เนี่ยนะครับก็จะมีอ่าเป็นไฟฟ้าในส่วนใหญ่จะเป็นอ่าตัว สามสองสาม นะครับเครื่อง วี หก ตัวนั้นก็ต้องบอกว่าก็ออปชันเขาก็มาเต็มแหละมี cruise control มี multifunction พวงมาลัยอะไรประมาณนี้นะครับแต่ตัวเนี้ยนะครับก็นะเป็นผมมองว่ามันเป็น manual ดีนะครับ ดูสภาพเบาะดูสภาพเบาะนะครับเบาะหนังภายในสีดำสปอร์ตมากนะครับตัวนี้นะครับนี่ฮะเจ้าของเดิมดูแลดีมากเลยนะผมมาดูสิสภาพเบาะนี่ต้องบอกว่าหนังเดิมนะครับหนังชิ้นเดิมเลยนะครับนี่ผมพยายามไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะครับนี่ก็คือก็ไม่ได้เปลี่ยนเพราะเพิ่งเพิ่งเข้ามาเมื่อสักครู่ <laughs> นะครับพวงมาลัยก็มีรอยบ้างนะครับตามการใช้งานแต่ต้องบอกว่ารถปี สองพันหนึ่ง ได้ขนาดนี้ถือว่า เนี่ยสมบูรณ์มากๆแล้วนะครับเนี่ยผมชอบคอนโซลคอนโซลนะต่างๆนะครับแอร์ได้แอร์ดิจิตอลด้วยนะครับในเรื่องของปุ่มปรับต่างๆก็ถือว่ายังใช้งานได้ทุกจุดทุกปุ่มนะครับ เนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตนั่งฝั่งนี้แล้วกันนะครับหัวเกียร์นะครับหัวเกียร์ก็จะเป็นหุ้มหนังแบบนี้นะครับ ผมชอบอีกอย่างหนึ่ง สังเกตว่ายุคใหม่ๆนะแล้วรถรุ่นใหม่ๆก็แล้วแต่ กระจกเนี่ยกระจกเป็นกระจกไฟฟ้านะครับจะอยู่ตรงคอนโซลกลางนะครับแต่ไม่ใช่ออโต้ทั้งสี่บาน แต่ BMW โฉมนี้นะครับผมได้ออโต้ทั้งสี่บานนะครับต้องบอกว่ากดสัมผัสเดียวนะครับเลื่อนปื๊ดแล้วก็ขึ้นสุดโดยที่เป็นแบบออโต้นั่นแหละนะครับเพราะฉะนั้นเองตัวนี้มีมาให้นะครับแล้วก็ในเรื่องของแอร์ต่างๆเป็นแอร์ดิจิตอลนะครับอ่าแล้วก็นี่ฮะมี A เขาเรียกว่าอะไร เอ เอส ซี ใช่ไหมนะครับ เอ เอส ซี ถ้าเป็นตัวปี สองพันห้า ขึ้นไปนะถ้าผมจำไม่ผิดจะเป็น ดี เอส ซี ก็เป็นเหมือน วี เอส ซี ทุกวันนี้แหละครับเป็นระบบรักษาเสถียรภาพนะครับการทรงตัวอะไรประมาณนี้นะครับผมไฟเลี้ยวต่างๆเรือนไมล์สมบูรณ์มากนะครับผมแล้วก็ในเรื่องของแดชบอร์ดด้านหน้าอ่าด้านด้านบนเนี่ยนะครับบางคนก็มีเอาพระมาวางนู่นนั่นนี่นะด้วยอายุเขาเยอะอย่างเงี้ยนะครับหลายมือเนาะแต่ตัวนี้นะครับเห็นไหมครับท่านผู้ชมดูไปพร้อมผมเลยนะครับอันนี้ถือว่าสมบูรณ์มากนะครับสวยใสเลยเนี่ยเก๊ก็ถือว่ายังทำงานปกติบางคันนี่มันก็แก๊กแก๊กนะครับนี่ฮะแผ่ไออะคริลิกตรงเนี้ยสวยงามนะครับนี่ คันนี้ผมบอกว่าหนึ่งในไม่กี่คันจริงๆนะครับเนี่ยเห็นไหมฮะที่จุบุรียังอยู่เลยนะฮะโอ้โหเก็บได้ดีมากนะครับเนี่ยช่องเก็บของต่างๆยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์ปิดล็อกได้ปกติทุกจุดเลยนะครับปุ่มปรับไฟฟ้าทำงานปกติอ่ะดูเลขไมล์กันหน่อยนะขออนุญาตนิดนึงผมมาเสียบกุญแจไว้ในกระเป๋าแล้วเรียบร้อย <laughs> อ๋อขออนุญาตซึบอ่ะ สตาร์ทสตาร์ทหน่อย นี่โอ้โหเสียงเครื่องนะครับกระหึ่มเลยทีเดียวนะครับ เลขไมล์นะครับอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นหกพันหกร้อย โอ้เลขสวย <laughs> หก กิโลอ่ะนะประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมลองดูนะฮะรถปี สองพันหนึ่ง นะวิ่งอยู่ สองหมื่น เอ้ย สองแสนหกหมื่น เฉลี่ยปีละ สองหมื่น นิดๆนะครับถือว่าใช้งานน้อยด้วยซ้ำนะครับอันนี้จริงๆอ่ะผมไม่ค่อยซีเรียสเรื่องเลขไมล์นะเพราะว่าถ้าเลขไมล์เยอะกว่านี้หรือน้อยกว่านี้ผมก็มองว่าไม่แปลกเพราะ <laughs> อาจจะกลับมาหรือเปล่าอันนี้เราไม่รู้แต่ผมต้องบอกก่อนว่า ทุกคันที่เราได้มาเราไม่กลับอยู่แล้วแหละแต่ว่าบางทีมันจากมือลูกค้ามาเราไม่ทราบว่าเป็นยังไงแต่ให้ดูสภาพของรถเป็นหลักรถหลายปีแล้วเราก็เข้าใจว่ารถมันอาจจะผ่านการ เขาเรียกว่าอะไรซ่อมบำรุงหรือว่าแก้ไขมาบ้างแต่ผมต้องบอกว่าดูสภาพเป็นหลักผมบอกเลยว่าคันนี้สภาพภายในดีมากนะครับเบาะหลังเนี่ยถือว่า เป็นไฮไลท์เลยนะครับนั่งได้นั่งได้สบายมากนะครับแล้วก็ เบาะเขาเนี่ยมีการที่ว่าโอบไหล่นะครับดูนั่งแล้วดูสบาย สบายมากนะครับถือว่าดีนะครับแล้วเดี๋ยวผมพาดู ฝากระโปรงท้ายด้วยนะครับรีวิวรถเก๋งส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยเปิดดูฝาท้ายสักที <laughs> คันนี้นะคันนี้โอ้แอร์เย็นสมบูรณ์เลยทีเดียวนะครับโอเคก็ยุคใหม่ๆก็นะครับ คือยุคนั้นเปิดฝาท้ายจากรีโมทก็ไม่ค่อยเห็นกันเยอะนะตัวนี้เปิดได้สมบูรณ์นะครับเนี่ยฮะผมเปิดก็เปิดจากตรงนู้นก็ได้เปิดจากตรงนี้หรือว่ากุญแจก็ได้นะครับ อันนี้นะเพิ่มเติมนะครับเห็นไหมครับในเรื่องของ อ่า เขาเรียกว่าเป็นฝากระโปรงท้ายนะดูสิครับลึกนะครับเขาเรียกว่าใส่ของนะใส่อุปกรณ์ต่างๆได้เยอะพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นเองตัวนี้ถือว่า นะนะครับดูสมบูรณ์มากนะครับแล้วก็ดูประโยชน์การใช้งานถือว่าดีนะครับคันนี้ผมต้องกระซิบนิดนึงยางอะไหล่ลูกค้าเจ้าของเดิมท่านถอดไปเปลี่ยนอยู่นะครับ <laughs> เดี๋ยวมาใส่ให้แต่ผมต้องพาดูก่อนนะฮะว่าช่องอะไรต่างๆนี้ยังอยู่สมบูรณ์คือนะครับไม่ติดแก๊สนะครับ <laughs> ไม่เคยติดแก๊สนะครับแม่ลงแม่แรงอะไรต่างๆยังอยู่ ตำแหน่งเดิมเลยนะครับเนี่ยฮะตัวล็อกยางอะไรยังอยู่ในตำแหน่งเดิมแค่เอายางอะไรมาใส่ก็จบแล้วนะครับแต่ผมพาดูเฉยๆนะนะครับเนี่ยฮะเห็นไหมครับช่องตรงนี้จะเป็นช่องใส่ซีดีหกแผ่นนะครับแต่ว่ายุคก่อนนู้นแหละแต่ตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับเพราะตัวนี้ก็เปลี่ยนเป็น ช่องซีดีแล้วผมแค่ให้ดูว่า อุปกรณ์ต่างๆยังอยู่ครบและที่สำคัญนะท่านผู้ชม นี่ครับ ผมชอบว่าเครื่องมือเนี่ยที่มากับรถนะครับส่วนใหญ่แล้วนะครับเอาง่ายๆว่าก็แกะออกหรือว่าหายไปก็มีแหละนะครับนี่ <laughs> ยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับ ครบทุกจุดไหมเนี่ยนะครับเรียกได้ว่าเนี่ยเหล็กลากจูงนะครับคีม เนี่ยประแจอะไรต่างๆยังอยู่ครบเลยนะครับบล็อกนู่นนั่นนี่ เนี่ยอยู่ครบนะถ้าเป็นยุคใหม่ๆก็จะมีตัวไฟสามเหลี่ยมนะไอตัวสะท้อนแสงนะที่เป็นชุดปฐมพยาบาลอะไรอย่างนี้นะครับเพิ่มเติมเข้ามาแต่ก็ถือว่าตัวนี้สมบูรณ์แล้วสมบูรณ์แล้วนะครับเดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องกันหน่อยสำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้อย่างที่บอกไปแล้วนะครับว่าเป็น สามหนึ่งแปด ไอ ก็คือเครื่องยนต์นะฮะ อ่าเขาเรียกว่าเป็นตัว หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ซีซี เอ้ย หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า อ่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ซีซีนะ ไม่ใช่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย สิ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบห้า จะเป็นเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย ได้ไง สามหนึ่งแปด ไอ ด้านเลขด้านหน้าจะเรียกว่าเป็นซีรีส์นะครับตัวสองตัวท้ายจะเป็นรหัสของอ่าเป็นเลขของประมาณปริมาณ ซีซีนะครับเป็นเครื่องยนต์ก็สามสองสามก็เป็นเครื่องยนต์ประมาณ สองพันสามร้อย อย่างนี้นะครับอันนี้สามหนึ่งแปดก็เครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย ละกันกลมๆถ้วนๆสี่สูบนะครับเป็นเครื่องรหัสนะครับ เอ็ม สี่สิบสาม นะครับถ้าตัวต่อจากนี้ไฟยกเขาจะเป็น เอ็น สี่สิบสอง นะครับแล้วก็จะเป็น อ่า เอ็น สี่สิบหก นะครับในตัวโมเดลสุดสุดสุดท้ายของ อี สี่สิบหก แล้วนะครับก็ถือว่าพัฒนาไปเรื่อยๆแต่ส่วนใหญ่นะผมมองว่า เอ็ม สี่สิบสาม เนี่ยนะครับประหยัดน้ำมันนะครับอันนี้พูดถึงวิ่งในเมืองนะถ้าวิ่งไกลๆก็อาจจะสู้ จริงๆก็พอๆกันนะเพราะว่าตัวนั้นมันหกสูบ อ่ะโอเค <laughs> ก็ว่ากันไปแต่ให้ดูความสมบูรณ์แล้วกันนะครับในเรื่องของห้องเครื่องนะครับนี่ฮะ ไม่เยิ้มนะครับนี่ครับรอยเขาเรียกว่าอันนี้ต่างๆนะฝาสูบนะครับไม่มีคราบ น้ำมันเครื่องเลยนะครับสายพงสายพานอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ไม่แตกนะครับห้องเครื่องถือว่าสมบูรณ์มากๆนะครับคันนี้เรียกว่า ท่านดูแลรถได้ดีมากนะครับถ้าเขาเรียกว่า กระบี่นะครับ ไปอยู่ในมือของจอมยุทธเนี่ยนะครับ <laughs> ก็ต้องย่อมที่จะดูแลดีแล้วก็ นะครับออกมาสภาพก็จะเป็นอย่างนี้แหละนะครับสวยงามนะครับหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเดี๋ยวผมไปแกะรูปอัญเชิญพระท่านอยู่ด้านหน้าเพราะมันดูเด่นเหลือเกินนะครับออกให้ ดูทะเบียนดูสภาพตัวรถนะครับเรียกได้ว่า หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทดีกว่าขับ Vios แน่นอนนะครับอันนี้ไม่ได้ไปว่าเขานะแต่ความหมายคือในรถนะครับราคาเดียวกันดีกว่าราคาเดียวกันแต่คุณได้ ในเรื่องของอความปลอดภัยแล้วก็ในเรื่องของ body ขนาดนี้ขับ บี เอ็ม ยังไงก็คือ บี เอ็ม นะครับถึงจะเป็นตัวเก่าก็เทียบกันในราคาเท่านี้นะก็ถ้าเป็น Vios ก็คงจะได้ไม่ได้ต่างกันมากนะครับเพราะฉะนั้นเองคันนี้เป็นตัวเลือกหนึ่งนะครับที่ฝากไว้นะครับฝากไว้ใครที่มองหารถราคาไม่ถึง สองแสน บาทนะครับเป็น BMW สามหนึ่งแปด คันนี้นะครับผมโอเคนะฝากเบอร์โทรไว้หน่อยใครที่สนใจนะครับโทรมาจองโทรมาสอบถามกันได้เลยนะครับศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า สอง หนึ่ง สี่ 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 สี่นะครับศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า สอง หนึ่ง สี่ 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 เบอร์นี้ผมใช้เป็น ไอ ดี ไลน์ ด้วยเลยสามารถที่จะ add ไลน์เข้ามาสอบถามหรือนะครับอยากได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมนะทักเข้ามาได้เลยนะครับวันนี้นะครับผมนะเป็นต่อนะครับขออนุญาตลาไปก่อนนะครับมีรถอะไรที่น่าสนใจนะครับเดี๋ยวนะฮะมีทีมงานนะต้องบอกว่ามีทีมงานหลายๆท่านนะครับแอดมินหลายๆคนนะครับสลับผลัดเปลี่ยนกันมานำเสนอนะครับในทุกๆวันนะครับฝากกดติดตามกดแชร์เพื่อที่จะให้คุณไม่ได้พลาดรถสวยๆในทุกๆวันนะครับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ